มีกี่คำถามครับคุณเข้ม จากคุณทิชชู่ไม่ใช่ทิชชู่ช่วยแนะนำ thumbnail ที่น่าดึงดูดหน่อยครับ
Thumbnail เนี่ยจริงๆแล้ว มันขึ้นอยู่กับ คนด้วยนะว่าเขาจะใช้ thumbnail แบบไหน สมมุติถ้าเป็นช่องของพี่ชายผมพี่คิมเนี่ย
ครับ
คือ thumbnail เนี่ยมันสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยนะครับพี่ <coughs> อย่างเช่น แป๊บนึงนะฮะ คิม Property Life ถ้าเป็นช่องคิม Property Life เนี่ยเขาจะ เอาหน้าขึ้นตลอดเลยเอาหน้าขึ้นตลอดเลย เหตุผลมันมีเหมือนกัน เพราะว่าการที่เอาหน้าขึ้นนะครับพี่ ต่อให้คนค้นหา อะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเขาอาจจะคลิกคลิปเราหรือว่าไม่คลิกคลิปเราก็ได้เนี่ย แต่อย่างน้อยมันมีหน้าเราให้เห็น อาจจะยังไม่ได้คลิกนะครับพี่ สมมุติถ้าคนค้นหาสัก100รอบ
อืม
เจอหน้าพี่คิมสัก50รอบ ผมว่า ครั้งที่51 อาจจะคลิกเพราะว่าเริ่มจำหน้าคนนี้ได้แล้ว
ไม่กดอะ อาๆๆครับ
มันเหมือนแบบเฮ้ย คนนี้ก็คลิปอาจจะดีก็ได้มั้ง เห็นหน้าบ่อยเหลือเกินประมาณเนี้ย
อืม
อาจจะทำให้คลิกได้
อืมลองหน่อย
ใช่ ลองสักดูหน่อย
อืม
ผมว่าสมมุติถ้าเราตั้ง
อืม
thumbnail ในเหตุผลนี้ ก็อาจจะ มีข้อดีได้ แต่สำหรับถ้าใครแบบบางคนแบบไม่อยากจะโชว์หน้าหรือว่าโชว์หน้าแล้วแบบเฮ้ยมันดูไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่
อืม
ผมก็คิดว่าไม่ต้องโชว์หน้าก็ได้ อันนี้คือแล้วแต่เลยนะ แต่สำหรับผมผมก็
ครับ
สลับกันไปอะครับพี่ <coughs> ถ้าของผมเนี่ย
อืม
โชว์บ้างไม่โชว์บ้างเนาะ แต่สำหรับผมถ้าจะเอาให้มันเป็นประโยชน์จริงแล้วสมมติถ้าหน้าตาเราอาจจะดูดีด้วยดูหล่อด้วย
อืม
ผมคิดว่าการโชว์หน้าก็จะเป็นอะไรที่ดึงคนเข้ามาได้ดีเพิ่มมากขึ้นด้วยครับผม
ครับ
แต่ผมมองว่าถ้าช่วงแรกๆที่เราทำเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าไม่น่าจะต้องโชว์หน้าครับพี่ เพราะว่า คือ
อืม
ด้วยความที่คลิปแรกของเราแล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนดังอยู่แล้วเนี่ย การที่จะทำให้คนเห็นหน้าของเราแล้วกดคลิกเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายมาก
<chuckles>
มากนะแบบว่าโอ้โหหน้าคนนี้เท่จังเลยว่าอยากจะคลิกมาดูอะไรประมาณนี้พี่
อาๆ อา
มันก็อาจจะไม่ใช่อย่างนั้น
อาๆ
ผมคิดว่าช่วงแรกอาจจะเป็นแบบ thumbnail ที่มันสวยๆแล้วก็
อืม
พยายามทำเทคอะไรที่มันดูดึงดูดดูน่าสนใจเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ
อืม
หรือไม่เข้าไปดูในคลิปของผม
อืม
อันนี้ก็ได้พี่ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยก็ได้
ครับ
มันมี
เชิญครับ
เว็บสำหรับการสอนในเรื่องของการดาวน์โหลดพวก รูปภาพอะครับในการทำ thumbnail ชื่อเว็บชื่อ Pexels อะครับ เว็บ Pexels เนี่ยค่อนข้างที่จะ
ครับ
work มากแล้วก็ ฟรีด้วยครับ สมมุติถ้าผม search คำว่า สมมติว่าผมทำอะไรดีอะ สมมติว่าผมทำเรื่องเกี่ยวกับ beach แล้วกันเนาะ อ่ะเรื่องเกี่ยวกับ beach อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเอา
อืม
สมมติถ้าผมเกี่ยวกับพวก beach Thailand อะไรเงี้ยผมสามารถที่จะเอาคลิปเอารูปต่างๆพวกนี้เอามาทำประกอบการทำ thumbnail ของเราได้
ครับ อืม
อาจจะเอามาใส่เทคเอามาใส่อะไรเพิ่มเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้คลิปของเราเนี่ยมันดูดีเพิ่มมากขึ้นได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราทำคอนเทนต์ในรูปแบบไหน
อืม
แล้วก็ จะหารูปจากไหน แต่ผมว่าเว็บเนี้ยก็แนะนำสำหรับคนที่เอ้ยโหขี้เกียจถ่ายรูปถ่ายรูปไม่สวย
อืม
แล้วก็มีแต่หน้าตัวเอง
อืม
เราลองไปหาไอ้รูปพวกนี้หรือว่า
ครับ
search คำว่า background ก็ได้ฮะ search คำว่า background แบบเนี้ยเราก็สามารถที่จะ
ครับ อืม
เอามาใส่เป็นเทคตัวหนังสืออะไรให้มันดูดีๆ เพิ่มมากขึ้นได้ครับพี่ตรงนี้
อืมๆผมก็ใช้ประจำนะของเจ้า Pixel อะไรพวกเนี้ยครับก็ใช้มาทำตัว
อืม
cover ตัวคอน
ใช่
เทนต์บ้างนะครับอืมโอเค
ครับ